ช่วงวาไรตี้กับบ้านและสวนเพชรวันนี้นะคะ พี่ฮอนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์ Select 2024 ค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าปีนี้พิเศษมาก ๆสำหรับคนรักสัตว์เลี้ยงนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะเรามาในธีมของ Aloha Pet Fest 2024 ค่ะ แค่ชื่อธีมก็น่าสนุกแล้วใช่ไหมคะ ตามพี่ฮอนเข้าไปดูความน่ารักสดใสด้านในกันเลยค่ะ ไปไปเลยลูกไปนะไปกับแม่มาไป ไปแล้วกันไปนี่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 เก่งมาก ไปเร็วไปกันเร็วไปนู่นเข้าไปนี่ อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะคะ ว่าบ้านและสวนเพชรของเราปีนี้พิเศษมากเลยค่ะ ซึ่งไอเดียของโซนบ้านและสวน Pet Fest 2024 เราอยากเนรมิตบรรยากาศให้น่ารักสนุกสนาน และก็อบอุ่นสำหรับคนรักสัตว์เลี้ยงค่ะ จึงมาในธีม Aloha Pet Festival ภายในโซนออกแบบตกแต่งภายใต้แนวคิด Pet Friendly Paradise กับบรรยากาศชายหาดที่สดใส และความสนุกของชายทะเลเขตร้อน ให้เหล่าสัตว์เลี้ยงได้มาโชว์ความน่ารักสดใสมีชีวิตชีวา ถือว่าเป็นการรวมตัวสร้าง community ใหม่ๆ ในบรรยากาศสวรรค์เขตร้อนอโลฮาแบบนี้ค่ะ นอกจากบรรยากาศที่สดใสแล้วนะคะ ภายในโซนเรานะคะ ยังมีบริการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ ตามพี่ฮอนไปดูเลยค่ะ ว่ามีบริการอะไรบ้าง คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเรามีมาบริการสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างคะ
วันนี้นะคะ คุณหมอมาตรวจสุขภาพฟรี10 รายการค่ะ
โอ
พร้อมให้คำแนะนำกับเจ้าของในเรื่องปัญหาสุขภาพสัตว์เลี้ยง
้
หรือว่าแม้จะเป็นการดูแลเบื้องต้น หรือใครได้รับน้องหมาน้องแมวมาใหม่
อืม
ยังไม่มีความรู้ว่าจะทำยังไงดี สามารถเดินเข้ามาปรึกษาได้ฟรีเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์จากทางโรงพยาบาล อาจจะเป็นเรื่องยาป้องกันเห็บหมัดหรือว่าแปรงฟันและขนมหรือว่าอาหารนะคะ
ค่ะ อืม
สามารถมาปรึกษาได้นะคะ
อืม
หรือใครยังไม่รู้ว่าแปรงฟันทำยังไง หรือเราจะทำยังไงต้องตรวจสุขภาพบ่อยแค่ไหนก็เข้ามาปรึกษาได้เลย
อ๋อคือปรึกษาอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะขอให้มาหาคุณหมอ
ขอให้มาได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าใครมีปัญหาแบบเกี่ยวกับว่าเฉพาะทาง
ได้หมดทุกอย่างเลย
เช่นเป็นโรคหัวใจต้องการคำแนะนำเป็นพิเศษ
ค่ะ
ทองหล่อศรีนครินทร์นะคะ ที่อยู่ตรงศรีนครินทร์48 นะคะเยื้องๆกับพาราไดซ์พาร์คเราจะมีคุณหมอเฉพาะทางหลาย
ค่ะ
ๆ สาขาเลย แล้วเราก็สามารถโทรเข้าไปปรึกษาหรือทำนัดได้
ได้ แสดงว่าเวลาเราเข้ามาเราได้พูดคุยกับคุณหมอเอาพาน้องมาอาจจะทำให้เราเจอสาเหตุหรืออะไร ต้องตรวจเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าคุณหมอตรวจอะไรเจอเพิ่มเติมเช่นคนนี้มีปัญหาที่ซ่อนอยู่ที่ต่อมมะเขือเช่นเป็นโรคกระดูกหมอจะแนะนำว่าอาจต้องไปเจอคุณหมอเฉพาะทางนะ
อ๋อ แล้วทางโซนนู้นล่ะคะคุณหมอเห็นมีน้องแมวกำลังตัดเล็บอะไรอยู่ด้วย
ค่ะโซนนี้นะคะจะเป็นทีม grooming จากโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะคะ ก็จะเป็นพี่ๆที่ได้รับการ training เกี่ยวกับการดูแลน้องหมาน้องแมวในการอาบน้ำในการดูแลสุขภาพ เช่นตัดขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าตัดเล็บบีบต่อมเช็ดหูอย่างเงี้ยค่ะ เบื้องต้น
อ๋อเบื้องต้น
แล้วก็สามารถแบบนะสามารถมาปรึกษาพี่ๆเขาได้ว่าไถอุ้งเท้าน้องหมาน้องแมวไถยังไงดีถึงจะปลอดภัยก็สามารถมาปรึกษาพี่ๆเขาได้
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะสำหรับคำแนะนำค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะถ้ามาก็สามารถมาบริการเกี่ยวกับที่ทางโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อได้เลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะเป็นบริการ Aloha Studio ค่ะซึ่งทางบ้านและสวนเพชรนะคะได้จัดเป็นมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักค่ะสำหรับน้องๆที่ใครแบบไม่ได้มี prop แต่งตัวสามารถมาเลือก prop ใส่เสื้อผ้าหรือว่าเลือก prop ต่างๆได้นะคะซึ่งเราก็จะมีมุมตรงนี้เอาไว้ให้กับน้องๆถ่ายรูปสามารถที่จะลงทะเบียนมาถ่ายรูปโดยช่างภาพมืออาชีพจากบ้านและสวนเพชรเลยค่ะสามารถโหลดไฟล์ภาพต่างๆได้จากในเว็บไซต์ของเราเลยนะคะ ส่วนถ้าใครเหนื่อยๆนะคะเดินมาเดินเล่นแถวโซนนี้แล้วอยากจะกินน้ำให้ชื่นใจก็มาทางนี้ได้เลยค่ะบ้านและสวนเพชรนะคะมี Nap Coffee ค่ะเรียกว่าเป็น Pet Friendly Cafe เลยนะคะที่เราร่วมกันทำเครื่องดื่มนี่ค่ะสดใสรับ summer แบบนี้หรือว่าจะมาดื่มกาแฟ signature ต่างๆของทางร้าน Nap แล้วก็มาได้เลยค่ะลองเข้าไปกินดูค่ะ ความสนุกของโซนบ้านและสวน Pet Fest ไม่ได้มีแค่นี้นะคะตลอด 8 วันที่ผ่านมาเรามีกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เด็ดๆมากมายเลยค่ะถูกใจบรรดาคนรักสัตว์เลี้ยงอย่างเช่น Pet Parade ขบวนพาเหรดบนพรมแดงสุดยิ่งใหญ่ของเหล่าสัตว์เลี้ยงที่แต่งตัวมาในธีมอโลฮามากกว่า100ตัว การออดิชั่นเฟ้นหาซุปตาหน้าใหม่เข้าสังกัดบ้านและสวนเพชรโมเดลลิ่งซีซั่น6ที่เหล่าน้องหมาและน้องแมวสายพันธุ์ต่างๆจะมาโชว์ตัวและแสดงความสามารถซึ่งงานนี้พี่ฮอนก็เป็นกรรมการตัดสินด้วยนะคะ Pet Talk กิจกรรมพูดคุยกับเหล่าผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลี้ยงจากสาขาต่างๆ Pet Meeting การรวมตัวความน่ารักของเหล่าน้องหมาและน้องแมวหลากหลายสายพันธุ์และกิจกรรม Meet and Greet กระทบไหล่ถ่ายรูปกับน้องหมาเซเลบชื่อดังมากมาย นอกจากนี้บ้านและสวน Pet Fest ยังเอาใจคุณพ่อคุณแม่ขาช็อปด้วยการยกขบวนร้านค้าที่ขายผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงมากมายโปรแน่นๆเรียกว่าจัดเต็มเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือบรรยากาศความน่ารักที่เกิดขึ้นในงานบ้านและสวน Pet Fest 2024 ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาวันนี้ยังทันนะคะ เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ มาได้เลยค่ะที่ฮอลล์100ไบเทคบางนานะคะพี่ฮอนรออยู่ค่ะ และในสัปดาห์หน้านะคะ ใครที่กำลังมีปัญหาอยากฝึกน้องหมา Good Dog Training หมาดีฝึกได้โดยบ้านและสวนเพชรค่ะ ซึ่งจะมีพี่ฮอนกับครูมาริสานะคะ จะมาสอนเทคนิคดีๆสำหรับสัตว์เลี้ยงให้เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักขึ้นค่ะ รอติดตามได้นะคะ ในช่วงวาไรตี้โดยบ้านและสวนเพชรในบ้านและสวนทีวีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ฮอนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ